สวัสดีอีกหนึ่งรอบ ที่ไปข้างนอกมาไปซื้อไอติมมา ซื้อมาเก็บไว้กิน แล้วเอามาโชว์ ชอบโชว์ ชอบอวด ช็อกโกแลตชิพ เธอไหม ยังอิ่มอยู่เหรอ เดี๋ยวจ้าจะกินอันนี้ เอามาให้ดูว่ามีอะไรมั่ง มีช็อกโกแลตชิพ2อัน แมกนัม2อัน แล้วก็ นีโม่ แล้วก็แตงโม ตรงนี้เคยกินหมดแล้วแต่ยังไม่เคยกินนีโม่ เดี๋ยวกินนีโม่ให้ดู เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแช่ก่อน อากาศก็ครึ้มๆนะแต่อยากกิน ไอติม สวัสดี นีโม่เอง <laughs> ใช่นีโม่ไหม ไม่ใช่นีโม่ดิ ดอลลี่ พี่ด้าเคยดูแล้วด้วยนะการ์ตูนเรื่องเนี้ย ดูกับหลาน ดูกับพีมัน สักคำไหม เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้เอง ไปข้างนอกมา ไม่อยากกินไอติม เย็น เมื่อกี้ไปข้างนอก เมื่อกี้ขากลับอะเลิก รถอะ รถสำนักงานอะรถกระบะ สำนักงานอะไรไม่รู้ พี่ด้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ปะ พี่ด้าก็ขี่ชิดขอบถนนนี่แหละ ขับมา50มอเตอร์ไซค์ ก็อีรถสำนักงานอะ มันก็ขี่แซงพี่ด้ามา รถอะรถจริงๆรถยนต์แซงกันอะมันแซงมันจะต้องไปยาวๆอย่างนี้ใช่ป่ะ อันนี้มันแซงปุ๊บ มันเข้าเลยแล้วมันก็เลี้ยวมันเบรกแล้วมันก็เลี้ยวเข้าสำนักงานมันแซงมาเพื่ออะไรอะ <laughs> ขับรถได้ใบขับขี่มาเปล่า มันเหมือนปาดแต่มันไม่ได้ปาดหรอก เหมือนกับว่ามัน เลี้ยวก็ขี่มาเรื่อยๆไหม ขี่มาอย่างเงี้ย มันแซงอะ มันก็เข้าเลยแล้วมันก็ตีไฟเลี้ยวมันเบรกนิดนึงแล้วมันก็ตีไฟเลี้ยวเข้าสำนักงานไปเลยแล้วรถก็โล่งเลยนะรถสวนไปสวนมาก็ไม่มี ไม่รู้มันแซงมาทำไมมันรออีกนิดนึงก็ไม่ได้ สมัยนี้ก็ขับรถกันแบบนี้เหรอ สำนักงานอะไรก็ไม่รู้แถวชายทะเลแหละ มีป้ายสำนักงานติดข้างรถด้วย จริงๆขับตามตูดพี่ด้ามาก็ได้แป๊บเดียวนิดเดียว ก็ได้เลี้ยวเข้าแล้ว แบบนี้ถ้าไปเจอคนใจร้อนด้วยกันมันก็ควักปืนยิงกันแหละนะ นี่พี่ด้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไง ไม่สู้คน <laughs> เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ขับรถแบบนี้ต้องถามว่าใบขับขี่ซื้อมาหรือเปล่า หรือรีบ ปวดท้องน้ำ ส่วนมากถ้าพี่ได้ไปข้างนอกแล้วเจอคน ขับรถอะไรแปลกๆแบบเนี้ย คุณสามีบอกว่าอ๋อใส่เขาปวดห้องน้ำ <laughs> แต่พูดภาษาบ้านๆนะ <laughs> เขาปวด <laughs> รีบไง บางคนก็ขับโอ้โห ถนนชุมชนนะขับเร็วมาก ไม่เข้าใจ ชีวิตเร่งรีบอะไรขนาดนั้น หรือว่าปวด <laughs> อันนี้ไม่ว่ากันนะ บางทีก็มีนะ ขับรถแล้วปวดนะ ปวดท้องอ่ะ เคยไหม ติดอยู่บนถนนแล้วก็ปวดท้องอะไรเงี้ย ขับรถกลับบ้านมาหาห้องน้ำไม่ทัน อาจจะมีก็ได้นะ เขาอาจจะปวดก็ได้ ไม่ได้ไม่ว่าเขาละ มันเล่าให้ฟังเฉยๆ ไอติมหมดแล้ว ควรกินอีกสักอันไหม อยากกินช็อกโกแลตชิพอีกอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปเอาก่อน กินไหม ถ้วยละ10 บาท พอได้กินนะ10 บาท10 บาทหรือ15 บาทวะ อันนี้โม่เมื่อกี้10 บาท อันนี้น่าจะ15 บาท ไม่ได้ดูราคา เคยกินไหม ไอติมใส่ขนมปัง ตอนเด็กๆอ่ะ ไอติมกะทิถ้าใส่ขนมปังแบบเนี้ย ชอบ อร่อย แต่ครึ่งเดียวพอ เหลือไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวหมด โอ้โห ใส่หมดไปเลยดีกว่ามั้ง แซนด์วิชไอติม ใส่ไปเลย จริงๆควรเอาขนมปัง2แผ่นแต่ไม่เอาแผ่นเดียวพอ กินไหม มีความอร่อย ไอ้นี่ก็ตำไอติมทอดกันเขาก็ห่ออย่างนี้นะ แล้วเขาไปแช่ฟิตใหม่อีกทีหนึ่ง ห่อไอติมให้มิดนะ บีบไอติมให้มิด แล้วก็ไปแช่ฟิต ห่อฟอยล์หรือห่อถุงอีกชั้นหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปแช่ฟิต ให้แข็งเป๊กเลยนะแล้วเอามาทอดแป๊บหนึ่งอร่อยมาก ขนมปังไอติมมีไหม ไม่มีลม ไม่มีลมเล่นกับเมีย นางคงปลื้มใจไง เมื่อกินได้ มากินไอติมให้ดู ไปแล้วนะ หมดแล้ว I love you รักนะจุบุจุบุ รักนะจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้าด้วยนะ คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ ไม่ว่ากัน ฉันรักเธอ มีคนฝากขนมมาให้พี่ด้า ขนมปังชีสเค้กไส้สตรอเบอรี่นะ คุณน้าคนที่เขาอยากทานคั่วกลิ้งอ่ะ พี่ด้าตักไปให้เขาเมื่อเช้าชามหนึ่งนี่ ชามหนึ่ง แล้วเขาก็ฝากขนมกลับมาให้ เขาบอกอร่อยมาก พี่ด้าดีใจจัง <laughs> เดี๋ยวค่อยแกะรีวิวให้ดูนะว่าขนมนี่มันอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ที่ประจวบเนี่ยขนมปังชีสเค้กเนี่ยอร่อยนะ แต่พี่ด้าไม่เคยกินไส้สตรอเบอรี่ ส่วนใหญ่จะกินเป็นไส้สับปะรดนะจ๊ะ อันนี้เขาฝากมาให้ก็รู้สึกปลื้มใจดีใจจังนะ เราทำกับข้าวแล้วมีคนกินของเรา แล้วเขาบอกว่าของเราอร่อยนี่เราก็รู้สึกดีใจปลื้มใจนะ นี่พี่ด้านั่งอยู่ในห้องแล้วคุณสามีเอามาให้ คุณสามีบอกว่าคุณน้าเขาเรียกให้ไปเอา เขาบอกว่าคั่วกลิ้งอร่อยมาก ดีใจจังเลย <laughs> ไปแล้วเอามาอวดเฉยๆ